ส่วนใหญ่ก็อาจจะใช้เป็นพืชผักเลยนะครับ
ผลไม้มันหลังใช่ไหม
ครับ N N P K ก็คือใบดอกผลนะครับใบดอกผลถ้าตัวหน้าสูงก็เน้นใบ N เน้นใบครับถ้าถ้าจะเร่งดอกเราก็ใช้ตัวกลางสูงนะครับแต่ถ้าถ้าคุณภาพของผลไม้
ตัวนั้นตัวหน้า
เพิ่มรสชาติรสอะไรก็ตัวตัวหลัก ครับอันนี้สิบหกยี่สิบสูตรก็นาข้าวครับครับนาข้าว แต่ก็มีอันนี้ก็อันนี้อันนี้ใช้ใช้ในปรับสภาพน้ำครับ แล้วก็มีสูบเสมอครับสูบเสมอ สิบหกสิบหกสิบหกครับอันนี้ปุ๋ยสูตรเสมอ อันนี้ก็ใช้ทั่วไป
ขออนุญาตท่านหันหน้ามาดูกันนะครับคุยกันไปดูกันไป จะได้ผลกับท่านครับ คุยตามธรรมชาติเลยนะ
ครับโคโคดีก็อนุญาตให้ขายครับโคโคดีที่มา
เนี่ยนะ เนี่ยนะใช่ครับ
แทนคือทูโฟซิเนต ครับทูโฟซิเนตแทนพาราควอต แต่ว่านี่ก็ทูโฟดีก็จะกลับมาที่
คุกไม่เกินสิบปีปรับหนึ่งล้านบาท
ใช่
ไอ้ไอ้
ครับ อันนี้ก็เนี่ยฮะที่ที่บอกว่าเป็น
ที่ว่าสามกับ
ระบุในฉลากว่าเขาให้ระบุนี้เลยเป็นวัตถุอันตรายจำกัดการใช้นะครับ
ไอ้ กับว่าสี่พาราคอนพาราคอน อยู่ข้างหน้าหมดเลยสี่
อันนี้ก็ไกลโฟเซตครับ
ข้างหลังเลย
ใช่ครับ
การการใช้มันต้องแยก
อัน การขายก็แยกเชลฟ์มาต่างหาก
แยกเชล
ตั้งต่างหากแล้วก็ให้มีข้อความว่าเป็นวัตถุอันตรายจำกัดการใช้
ต้อง
ครับใช่ ต้องต้องปฏิบัติตามให้ถูกต้อง ขาย ครอบครองกับขายยังไม่ได้ขออนุญาตครับ ครับไกลโฟเซตครับเป็นวัตถุอันตรายจำกัดการใช้ครับ อันนี้ต้องขออนุญาตพิเศษเลยขออนุญาตให้สลักหลังว่าให้ให้อนุญาตให้จำหน่าย วัตถุอันตรายจำกัดการใช้อันนี้ฟอนต์สารกำจัด เพลี้ยหนอนแมลง เออเออไม่ไม่ไม่ใช่วอ วสามครับถ้าอยู่ทางแปลงนี่เลยที่ทะเบียนถูกต้อง
ให้มันดีกับด้วย พอมันได้ทั้งเพลี้ยทั้งหนอนนะ
ครับอันนี้อันนี้ครับ
ทั้งทั้งกำจัด
ครับแต่ว่าจริงๆพอพอไผ่เขาเขาจะมีฤทธิ์เป็นสารระเหย
แรงกว่าอ๋อแรงตัวก็ตาย
ครับมันจะแรงกว่าครับคือคือปกติยาทั่วไปถ้าหนอนเนี่ยมันต้องโดนตัวถึงจะตายแต่พอไผ่เนี่ยจริงๆมันพิเศษมันเวลาหนอนเขาชอนเข้าต้นเนี่ยมันก็จะเจาะไปเรื่อยอันนี้ฉีดเข้าไปมันระเหยเข้าไปแล้ว
มันระเหยตาย
แมลงโดนแมลงก็ตาย
ไม่มีทะเบียนนะครับยกเลิกไปแล้วนะครับจำนวนมากนะครับได้วางแผน ทำการเข้ามาตรวจสอบตรวจค้นนะครับก็พบของกลางตามที่ปรากฏข้างหน้านี้นะครับเดี๋ยวจะไล่รายการทีละรายการนะครับ ครับรายการที่หนึ่งนะครับ สารกำจัดวัชพืชนะครับพาราควอตครับซึ่งเป็น วัตถุอันตรายชนิดที่สี่นะครับซึ่งเลิก ซึ่งห้ามครอบครองนะครับห้ามครอบครองห้ามจำหน่ายครับอยู่ในที่นี้ครับสิบแกลลอนนะครับ